สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับ วันนี้พุธที่ 9 กุมภาพันธ์ 2022 นะครับ เช้านี้ยังคงอยู่ด้วยกันในพระธรรมกิจการนะครับ วันนี้เข้าสู่กิจการบทที่ 23 กิจการบทที่ 23 นะครับผมขอนำในข้อที่ 1 ถึง 11 นะครับ ข้อที่ 1 ถึง 11 นะครับในหัวข้อเรื่องที่บอกว่า เหตุเกิดที่หน้าสภาเซนเฮดริน เหตุเกิดที่หน้าสภาเซนเฮดริน นะครับในบท ที่ 23 นะครับยังคงเป็นเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบทที่ 22 ก่อนหน้านั้นเพราะว่าในช่วงเวลานี้นะครับเปาโลที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ถูกจับแล้วก็ถูกไต่สวน นะครับจากฝูงชนหลายคนที่พยายามร้องตะโกนเพื่อจะฟ้องร้องต่อ ผู้ที่มีอำนาจในเวลานั้นนะครับทั้งนายร้อยสู่นายพัน เพื่อจะจัดการกับชีวิตของคนที่ชื่อว่าเปาโลนะครับมีข้อความที่บอกว่า ชายคนนี้เนี่ยไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินนี้ นะครับนี่คือคำที่เขาร้องต่อ ผู้ปกครองในเวลานั้นทำให้เปาโลนะครับถูกจับนะครับพอไปถึงนายร้อยนายพันนะครับที่ เป็นผู้ที่มีอำนาจในเวลานั้นเขาก็ถูก สั่งนะครับ เฆี่ยนอาจารย์เปาโลนะครับแล้วก็ไต่สวนหาความผิดว่าเหตุใดที่ทำไมประชาชน ร้องตะโกนให้เอาความผิดคนที่ชื่อว่าเปาโลแบบนั้น ปรากฏว่าสืบไปสืบมาก็พบว่าอาจารย์เปาโลก็มี สัญชาติโรมันตั้งแต่กำเนิด โดยปกตินะครับ สัญชาติโรมันถ้าเกิดใครก็ตามที่จะลงโทษหรือ แจ้งความผิดเนี่ยต้องมีการไต่สวนกันเกิดขึ้นก่อนว่าชายผู้นี้ที่เป็นสัญชาติชาวโรมันเนี่ยกระทำความผิดจริงไหมนะครับแต่ชาย คนที่เป็นนายร้อยนายพันเนี่ย นะครับไปสั่งเฆี่ยนนะครับ ก่อนที่จะถูกไต่สวนด้วยซ้ำไปนะครับทั้งที่ยังไม่มีความผิดก็สั่งเฆี่ยนไปก่อนละนั่นคือความผิดที่เกิดขึ้นและทำให้ ทั้งจับล่ามโซ่ด้วยพอเขารู้ว่าเปาโลเป็นคน ชาติโรมันโดยกำเนิดเขาก็ตกใจแล้วก็ เลยส่งมาที่สภาเซนเฮดรินอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะรู้ว่า ชายผู้นี้เขามีความผิดอย่างไรนะครับ ดังนั้นในข้อที่บทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึง 11 เราจึงพบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าที่หน้าสภาเซนเฮดรินเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่านายพันผู้นี้อยากรู้ว่า ชาวยิวทำไมชาวยิวจึงกล่าวหาเปาโลว่าเขามีความผิดแล้วก็ต้องการเอาความผิดอย่างนั้นเอง จึงนะครับเรียกประชุมนะครับทั้งหัวหน้าปุโรหิตแล้วก็ทั้งสภาเซนเฮดรินเพื่อจะให้เปาโลได้ พูดหรือว่า รู้ว่าความผิดของเปาโลคืออะไรนั่นเอง ดังนั้นในข้อที่11 1 ถึง 11เนี่ยเราจึงพบเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่3อย่างด้วยกันก็คือว่า เมื่อซาโลมาถึงเปาโลนะครับมาถึงหน้าสภาเซนเฮดริน มี มหาปุโรหิตคนหนึ่ง ในเวลานั้นนะครับที่ชื่อว่าอานาเนีย นะครับอานาเนียได้กล่าวว่านะครับเขาได้ทำหน้าที่ของเขาด้วยจิตสำนึกที่ดีมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ อานาเนียจึงสั่งให้คนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเปาโลเนี่ยตบ เปาโลตบปากเปาโลนะครับ เปาโลจึงกล่าวว่าการที่พระเจ้าจะทรงตบท่านนะครับ ผู้เป็นผนังปูนฉาบขาว ท่านนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อจะตัดสินข้าพเจ้าตามบทบัญญัติแล้วยังละเมิดบทบัญญัติโดยสั่งตบข้าพเจ้า นะครับ สิ่งที่เปาโลกำลังสะท้อนให้เราได้เห็นนะครับอย่างแรกก็คือว่านะครับเหตุการณ์ที่สำคัญในเวลานี้ก็คือ1นะครับมีมหาปุโรหิตคนหนึ่งที่ชื่อว่าอานาเนีย มีมหาปุโรหิตคนหนึ่งที่ชื่อว่าอานาเนียในสภาเซนเฮดรินที่เป็นสภา ใหญ่ของชาวยิวที่คอยตัดสินหรือไต่สวนเพื่อจะรับรู้หรือดูว่ามีความผิดจริงหรือไม่ถ้าเกิดจะลงโทษคนใดคนหนึ่งนะครับว่าเขาผิดกฎเกณฑ์ทางศาสนาหรือไม่ นะครับดังนั้นสภาเซนเฮดรินจะมีคนอยู่ที่เป็นผู้ใหญ่แต่ละฝ่ายนะครับที่มารวมกันอยู่ถึง70คนด้วยกันที่รวมกันเพื่อจะตัดสินคดีความบางอย่างที่มันถ้าเกิดชาวโรมันไม่สามารถจะตัดสินได้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่เป็นความผิดทางการเมืองหรือความผิดที่สามารถกระทำตัดสินได้เลยสำหรับชาวโรมันแต่ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับบทบัญญัติของพระเจ้าสภาเซนเฮดรินจะทำหน้าที่ในการตัดสิน และมี มหาปุโรหิตคนหนึ่งที่ชื่อว่าอานาเนีย มหาปุโรหิตถือว่าเป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับแต่ว่าสิ่งที่อานาเนียกระทำในเวลานั้น นะครับ ทั้งที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาปุโรหิตถือว่าเป็นใหญ่นะครับเป็นใหญ่สุดในกลุ่มปุโรหิตเลย นะครับแต่เขาไม่ได้แสดง ความเรียกว่าการเป็นตัวแทนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาละเมิดเขาเป็นคนที่กระทำความผิดต่อผู้อื่นโดยที่ไม่มีการไต่สวนโดยที่ไม่มีการสอบสวน ทำให้ เปาโลรู้สึกไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากและเปาโลจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่านี่คือ มหาปุโรหิต นะครับ เปาโลได้พูด เหมือนในเชิงประชดว่าข้าพเจ้าไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าท่านคือ มหาปุโรหิต นะครับนั่นคืออย่างแรกเพราะว่าอานาเนียไม่ได้กระทำหน้าที่ด้วยความสัตย์ซื่อ อานาเนียไม่ได้ทำหน้าที่การเป็นตัวแทนของ องค์พระผู้เป็นเจ้าเลยกลับละเมิดบทบัญญัติเองนะครับ สอง เราพบเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อ กำลังจะมีการไต่สวนกันเกิดขึ้นเนี่ย เปาโลก็มองเห็นว่าบางคนในกลุ่มที่เป็นสมาชิกสภาเซนเฮดรินเนี่ยประกอบด้วยฟาริสีซาดูสีแล้วก็มีคนอีกหลายคนที่อยู่ในเวลานั้นเนี่ย นะครับจึงร้องต่อ นะครับ ฟาริสีบางคนว่าข้าพเจ้าเป็น ฟาริสีข้าพเจ้าเป็นลูกของฟาริสี และข้าพเจ้าก็มีความเชื่อมีความหวังใจเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยเหมือนกัน ท่านขอพิจารณาขอช่วยข้าพเจ้าด้วยให้รู้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีความผิดในการประกาศเรื่องของพระเยซูเช่นนั้นเพราะข้าพเจ้าประกาศด้วยความหวังใจ แต่ปรากฏว่า ในสภาเซนเฮดรินมีกลุ่มซาดูสีกับฟาริสีวันนี้พา ลงลึกหน่อยนะครับ ฟาริสีเราจะเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตาย แต่ซาดูสี ไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีทูตสวรรค์ ไม่มีวิญญาณ ดังนั้น จึงความคิดเห็นจึงต่างกัน ทำให้ประเด็นนี้นะครับได้กลับมาโต้แย้งแล้วก็ถก เถียงกันในเวลานั้นต่อหน้าเปาโลว่า ฟาริสีก็เชื่อเรื่องความเป็นขึ้นมาจากความตายแต่ซาดูสีไม่เชื่อเพราะเขาเชื่อใน ปฐมกาลนะครับเขายึดถือปฐมกาลถึงเฉลยธรรมบัญญัติซึ่งไม่มีการกล่าวเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายดังนั้น ซาดูสีจึงเป็นกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายเพราะความเชื่อเหล่านี้เองที่ต่างกันทำให้มีการโต้แย้งเถียงกันอย่างมากในเวลานั้น เมื่อทหารนายทหารดูแล้วนะครับทั้งกลุ่มฟาริสีบางคนและซาดูสี มีการถกเถียงกันเนี่ยก็กลัวว่า อาจจะเป็นผลร้ายต่อเปาโลจึงให้เปาโลเนี่ยนะครับทหารเอาตัวเปาโลออกไปก่อนต่อหน้าที่มีการถกเถียงกันว่าฉันเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายอีกกลุ่มหนึ่งที่ซาดูสีไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายเถียงกันเหมือนคงน่าจะเป็นเอาเป็นเอาตายในเวลานั้นด้วยเหมือนกันนะสถานการณ์ตอนนั้นมันน่าจะเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆจนทหารต้องนำตัวเปาโลนะครับขออภัยซาโลออกจาก หน้าเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นนะครับ และเราพบอีกเหตุการณ์หนึ่งคำที่สำคัญก็คือว่าในข้อที่ 11 คือในคืนต่อมานะครับพระคัมภีร์บอกว่าในคืนต่อมา องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ยืนใกล้เปาโลและตรัสว่าจงกล้าหาญ จงกล้าหาญเถิดเจ้าได้เป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มอย่างไร เจ้าจะต้องเป็นพยานในกรุงโรมด้วยเช่นนั้น นี่คือคำพูดที่ องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับได้เป็นพยานและหนุนใจกับ เปาโล จงกล้าหาญเถิด และเป็นพยาน ในกรุงเยรูซาเล็มอย่างไรในกรุงโรมนะ ท่านก็จงกระทำอย่างนั้นเถิด นะครับ แม้ในความยากลำบากแม้ในความทุกข์ที่เกิดขึ้นและเราพบว่า เหตุการณ์ที่หน้าสภาเซนเฮดรินเนี่ยมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น เราเรียนรู้หลายอย่างในเช้านี้หรือจะเป็นเรียนรู้จากคนที่ชื่ออานาเนียที่เป็นมหาปุโรหิต ที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าแต่เขากลับไม่ได้ทำหน้าที่ การเป็นตัวแทนของพระเจ้า จนเปาโลพูดว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านเป็นมหาปุโรหิต นะครับเหมือนกับพี่น้องคริสเตียนที่เราเองเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ เราได้ชื่อว่าเราเป็นผู้เชื่อเราได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน แต่จะมีบางคนหรือไม่ที่ผู้อื่นหรือคนอื่นอาจจะพูดว่าข้าพเจ้าไม่รู้เลย ฉันไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยว่าเขาคือคนที่เชื่อพระเยซูเขาคือคนที่เป็นคริสเตียนเพราะว่าเห็นดำเนินชีวิตไม่ต่างจากคนอื่นหรือว่าแย่กว่าคนอื่น อาจจะมีคนที่พูดอย่างนี้เราอาจจะต้องกลับมาคิดว่า การทำหน้าที่ของเราหรือการเป็นตัวแทนขององค์พระผู้เป็นเจ้าของการติดตามพระเยซู จนคนอื่นไม่รู้ว่าเราเป็นคริสเตียนหรือจนคนอื่นมองว่าเราเป็นคนที่แย่กว่าคนปกติด้วยซ้ำไปเนี่ยต้องกลับมาคิดนะครับ ว่าเรา เป็นผู้ที่ติดตามประเภทไหน เราเชื่อมั่นเรายึดถือด้วยความจริงใจหรือไม่นะครับ หรือมีคำพูดหลายอย่างมีเหตุการณ์หลายอย่างที่กำลังโต้เถียงโต้แย้งกันในเวลานั้น เหมือนกับฟาดูสี ซาดูสี มีทำให้เราวิตกกังวลหรือไม่ นะครับแต่ว่าวันนี้ เราได้พบว่าแม้ในสถานการณ์ที่ดูมีความวุ่นวาย พระเจ้ายังทรงอยู่ใกล้เปาโลพระเจ้ายังทรงหนุนใจเปาโลว่าให้ทำหน้าที่ในการประกาศต่อไป อย่ากลัวจงกล้าหาญเถิด ในการประกาศในการที่จะเป็นพยานเรื่องของพระเจ้า เปาโลทำการประกาศในกรุงเยรูซาเล็มอย่างไรจงกระทำอย่างนั้น ในแผ่นดินที่เรียกว่า กรุงโรมด้วย นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงนำเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้อย่ากลัว นะครับนี่คือสิ่งที่หนุนใจเราทั้งหลายด้วยเช่นกันวันนี้พระเจ้าอยู่ใกล้เราเหมือนกันและบอกว่าอย่ากลัวในการที่จะใช้ชีวิตอย่ากลัวในการที่จะเป็นพยานในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏเรื่องราวของเปาโลที่ถูกจับ ถูก ต้องการเอาความผิดจากฝูงชนหลายคน จนนำมาสู่การพิพากษาการนำการตัดสินที่หน้าสภาเซนเฮดริน และเราพบเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นไม่จะเป็นอานาเนียที่เป็นมหาปุโรหิตที่ได้กระทำตนไม่เหมาะสมในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีเหตุการณ์ที่ซาดูสีฟาริสีถกเถียงกันเรื่องความเชื่อเรื่องความสิ่งที่เขาเชื่อในพระคัมภีร์ มีคำยืนยันจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่หนุนใจกับเปาโลที่เขาเองจะกล้าหาญและเป็นพยาน ในการประกาศในการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ต่อไป ขอบคุณพระองค์เจ้าในเช้านี้ให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นจากเปาโลจากอานาเนีย จากฟาริสีจาก คำหนุนใจของพระเจ้าที่หนุนใจเปาโลเพื่อเราเองจะมีความกล้าหาญเพื่อเราเองจะมีความมั่นใจในการเดินและติดตามพระองค์ต่อไป ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่ง จึงทูลขอสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ